ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเรา namwan เองวันนี้มาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้ก็จะมาอยู่กับบอสตัวสุดท้ายของเกมนี้กันแล้วก็คือจะเป็นบอสที่เอ่ออยู่ในบทที่ ห้า นะก็คือตัวสุดท้ายของอันนี้แล้วที่จริงเหลือ สิบเอ็ด อยู่แต่ว่าไม่เป็นไรเอาตัวสุดท้ายไปก่อนบอสตัวนั้นก็คือไม่ spoil ถ้า spoil ก็ เริ่มเลยมา มันก็คือบอสที่ชื่อว่าฮาซิตี้นั่นเองก็คือเป็นฮาซิตี้ที่อยู่เหนืออำนาจอำนาจใครไม่บอกแล้วเดี๋ยว skill อะไรเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะวันนี้เราจะมาผ่านด้วยเทคนิคที่โกงโกงนั่นก็คืออะไรเราเลือกตัวละครยืมเพื่อนก่อนเราคิดว่ายืมเพื่อนยืมใครก็ได้เอาคนที่มันเฟียวฟ้าวหรือว่ายืมคนนี้ดีกว่าลอรีน่าเท่ดีนะทีมนี้ชื่อว่าเป็นทีมดึงตีตบยับก็คือจะเป็นทีมทางนอกันหรือว่าแถวบ้านเราเรียกว่าทีมชาตินั่นเองก็คือจะมีเป็นพี่ยามที่จริงอันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครมีเป็นเพเน่ใช้เพเน่อาจจะดีกว่าแต่ลองดูก็ได้ว่าไหนมันง่ายกว่าถนัดกว่าแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าทุกคนที่มีเพเน่นะเขาไปใช้เพเน่แทนธานอกาหมดแล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่าเพราะมันก็ดีกว่าคนละแบบแต่ว่าเราคิดว่าเพเน่อาจจะ safe กว่าตรงที่มันมี healer เพิ่มแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ธานอกาไปแล้วก็ใส่เป็น artifact อันนี้ก็บวก damage แล้วก็จะมีเป็นใส่เซต rate ที่จริงไม่ต้องเซต rate ก็ได้เราว่าเซต crit damage หรือว่าเซตดาบก็ได้แล้วแต่ชอบเพราะยังไงเราก็ดึงตีอยู่ดี attack ให้เยอะสุดในตีนะอย่าให้มันมีใคร attack เยอะกว่าพี่ยามได้นะเดี๋ยวจะแย่เอาแล้วก็ skill ก็เราเป็นเข้าห้องการเวลาอยู่ตอนนี้เพราะเรามายืมชั่วคราวอีกตัวละครหนึ่งเราใช้เป็นคามิล่าตัวละครนี้เป็นตัวละครฟรีสามารถได้รับใน สายสัมพันธ์นะก็อย่าลืมไปรับมาด้วยแล้วก็ตัวละครนี้จะมีเป็นเรื่องของ skill เนี่ยอัพแค่บวกหกอันนี้แล้วก็ skill สองบวกลด cooldown skill สามไม่ต้องใช้นะใช้ไม่ได้ไม่ work อัพแผนได้ก็ดีแต่ไม่อัพไม่เป็นไรนะแล้วก็อัพเป็น speed เยอะๆที่สุดในเท่าเยอะได้ประสิทธิผลทำสักหกสิบกำลังดี Attack ห้ามเยอะกว่าทานอกาศแล้วเราใส่เป็นนี้เพิ่มให้อ่าเพิ่มคีให้ทานอกาศจะได้คีง่ายขึ้นเพราะเมื่อกี้คีมันไม่ร้อยให้มันเกือบใกล้ร้อยที่สุดจะได้เล่นแล้วดีนะต่อมาอีกตัวหนึ่งก็ที่ใช้ก็คือจะเป็นลาร์ดลาร์ดก็คือเป็นแท้งไม่มีอะไรมากก็ลาร์ดนั่นแหละแต่ว่าจุดเด่นคือ Attack จะเยอะเป็นอันดับที่สามเพราะว่าคนที่ Attack น้อยที่สุดที่เราเลือกก็คือจะเป็นทามารินทำไมต้อง Attack น้อยเพราะเดี๋ยวบอสจะเสกคนที่ Attack น้อยที่สุดให้เป็นโคมไฟดังนั้นก็ให้ทามาริน Attack น้อยจะได้เปลี่ยนได้แต่เราคิดว่าจะให้เป็นลาร์ดเป็น Attack น้อยสุดก็ได้แหละแต่ให้เล่นทีมทานอกาศอาอาจจะไม่ดึงตีอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เป็นแบบอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะเราแต่ชอบยังไงแต่เราตัดสินให้ทามารินเนี่ยเป็นตัวละครที่โดน ดึงไว้นะแล้วก็จะมีเป็นโคมไฟเราก็ฆ่าโคมไฟตัวไหนก็ได้แล้วแต่ชอบเลยแล้วก็เดี๋ยวให้เล่นให้ดูดีกว่ามันน่าจะอธิบายง่ายกว่านะอันดับแรกเรา skip หมดไปเล่นเอาเองนะ โอ้โหฮาสตี้เท่มากๆข้ามให้หมด โอเค แล้วก็มาเราเล่นกดมือนะไม่กด auto เพราะว่าบอสมันยากมันผ่านครั้งเดียวในชีวิตก็พอไม่ต้องกดมือหรอก
I don't
ไม่ต้องกด auto หรอก
amateurs.
โอเคได้ไงบ้างทีมนี้ก็คืออันดับแรกเราต้องทำไงก็ได้ให้ฮามารีนหลุดจากการเป็นโคมไฟสุดเฟี้ยวฟ้าวนี่ก่อนทำไงถึงจะหลุดก็คือเราต้องฆ่าลูกน้องสองตัวนี้ลูกน้องตัวหนึ่งจะให้สิบ soul ฆ่าครบสองตัวได้ยี่สิบ soul ฆ่าตัวไหนก็ได้นะฆ่าพร้อมกันก็ได้หรือว่าฆ่าตัวเดียวซ้ำหลายๆรอบก็ได้พอ soul พร้อมเนี่ยเรากด soul burn skill สองมันก็จะล้างให้ในในระหว่างที่เรายังไม่ล้างเนี่ยถ้าเกิดสมมติคนในตี้ยัง healthy กด skill หนึ่งได้แต่ถ้าเกิดว่าดูหน้ายู่กด skill สองเพื่อ heal ทุกคนได้แต่ว่ามันจะเป็นการบวก attack ให้บอสด้วยดังนั้นก็ระวังตรงนี้ให้ดีไม่ควรจะกด skill นี้จะเว้นแต่ว่าจะจำเป็นจริงๆแบบว่าไม่ไหวละจะตีบึ้มละอะไรเงี้ยก็ว่าค่อยว่ากันอ่ะเราจะฆ่าสีเหลืองก่อนเพราะสีเหลืองมันไม่หล่อเท่อ่ะเรา buff ดาบก่อนแล้วก็เรา skill หนึ่งตีไม่รู้ attack แซงไหมเนี่ยผมไม่แซงมั้ง โอเคไม่แซงดีโอเคเราไม่เคยลองเล่นคอมนี้มาก่อนอ่าเดี๋ยวเราฆ่าไปก่อนรอบนึงเลย ดึงมา โอเคแล้วเราก็ตีตัวนี้ต่อ อ่ะเราฆ่าสองตัวแล้วเราจะได้ครบ ยี่สิบ soul มาละส่วนอีกหนึ่ง soul คือมันเรากด skill ได้ได้มาพอได้ soul มาพร้อมเรากด skill Soul Burn เพื่อให้หยุดเป็นโคมไฟนะ แล้วเราก็ตีบอสอ่ะตอนนี้ต้อง heal ไหมเราว่า
I think I'm going to faint.
อืม heal ก็ไม่เสียหายนะอ่ะ heal ไป
Go away.
อ่ะแล้วลูกน้องมันขยับด้วยนะลูกน้องมันจะดึงดึงมาเรื่อยๆแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอ่ะตอนนี้เราไม่มี buff ดาบแล้วมันก็จะไม่มีดูโอแต่นี่ดวงดีเขา passive ของไอ้ธนอกาศมันคือเพิ่มโอกาสดูโอแต่นี่คือดวงดีนะแต่ที่จริงถ้าเกิดเราคิดว่าทีมนี้อาจจะดีกว่านี้ต้องหาแบบว่าตัว buff ดาบมาเพิ่มหรือว่าใส่ artifact เบนิมารุแต่เราบอกแล้วผู้เล่นใหม่ไม่มีใครมี artifact เบนิมารุหรอกเป็นไปไม่ได้นะ อันนี้ก็หวังให้มันดูโอรัวๆ อ่ามัน heal นิดนึงละแต่ไม่เป็นไร heal ไม่แรงอ่าเรา buff ดาบ แล้วเราก็ดึงตีตอนนี้บอสก่อแตกแล้วมันกด Soul Burn นะเก็บให้รัด แต่เดี๋ยวพอตอนมันบอสกด ulti เนี่ยมันจาก soul ละยี่สิบดวงอยู่ดีนะก็จะให้มันวนไม่ทันแต่ข้อดีของทีมแมนอากาศคือมันจะวน rotation ไวจนแบบว่า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวบอสก็เนี่ยบอสจะตายแล้วจะครึ่งหลอดละเดี๋ยวบอสจะเปลี่ยน phase ที่ตอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจะเรียกลูกน้องออกแล้วก็จะเป็นแบบว่าสู้แบบระเบิดเวลาอาร์คอะไรก็แบบนั้นก็ว่าไปนะแต่ตอนนี้ก็ตีบอสดูโอรัวๆไปก่อนนะแต่ตอนนี้บอสก็จะแบบว่ามีอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า เรามีทีมที่ดีเราไม่กลัวอะไรโอเคโชคดีก่อแตกอันนี้ก็จะเพิ่มการ crit มาแต่คิดว่า
I'm scared.
ไม่ใช่ปัญหาเพราะเดี๋ยวจะลบ เดี๋ยวค่อยลบ
Go
อ่าที่ถือว่าเราจะตีสดไปดีเราว่าเราตีสดก็ได้มั้ง
away.
หรือจะลบดีเราว่าอืม ลบดีกว่า อ่าลบได้นะตีไป โอเคนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ phase จะถ้าบอสไม่ใช่ท่านี้ถ้าเกิดเรามีโคมไฟอยู่โคมไฟจะโดนสั่งตายนะระวังให้ดีด้วยแต่ตอนนี้เราไม่มีโคมไฟมันเลยไม่เป็นไร phase สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงบ้างเหมือนเดิมเป๊ะไม่มีอะไรเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนคือบอสมีนี่เป็น mana overload buff ของอาเรียนนั่นเองเผื่อใครจำได้ก็คือเป็นการเพิ่มโจมตีและ speed ต่อเนื่องกันเมื่อจบ turn ของศัตรูจะดัน turn ตัวเองด้วยรอบเมื่อกี้ปกติจะไม่ดัน turn ตัวเองจะดันแค่ลูกน้องแต่ตอนนี้บอสจะสู้เองละบอสแบบ มันบอกชักจะเหิมเกริมกันไปแล้วนะบอสมันก็เลยจะแบบว่าจะซัดหน้าเราละแต่ตอนนี้เราทำก่อนเรา skill หนึ่ง ไม่เป็นไรนะทำลินแปลงร่าง
I think
ยังไงบอสก็ได้ turn อยู่แล้วเพราะมันจะดัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรารีบดัน turn มาก่อน skill นี้ทำอะไรได้
Do my best.
debuff ลดพลังโจมตีลบ buff ห้าม buff เลือดไหลพันธนาการและมลทินเยอะเนาะ เอ่อลบ soul ด้วยยี่สิบดวงเปลี่ยน debuff เอฟเฟกต์เปลี่ยน debuff ทำงานสูงสุดห้าชุดเท่านั้นเดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะมันจะเปลี่ยน buff เป็น debuff อะเปลี่ยน buff ทั้งหมดก็ให้เป็น debuff แบบสุ่มแปลว่าถ้าเกิดเรากด skill สาม skill สองตอนนี้เราจะเป็น buff ดาบพอ buff ดาบมันก็จะโดนเปลี่ยนเป็น debuff แบบสุ่มดังนั้นถ้าเราไม่กด skill สาม skill สองเราก็จะปลอดภัยงั้นเรา Soul Burn ตีจะได้ล้าง debuff เพราะยังไงเดี๋ยว soul ก็โดนลบอยู่ดีปะ เรากลัว skill นี้มันแรงจังเลยมันแรงปะ เรากลัวมันแรงแล้วไอ้สองตัวนี้ตายอ่ะเขาดูทุกคนมันเลือดขึ้นหลอดหมดแล้วเราว่าเราปลอดภัยกด soul ดีกว่าเราคิดว่า Soul Burn รัดไม่คุ้มที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยง เออเพราะเราไม่รู้ว่า skill นี้มันแรงแค่ไหน เดี๋ยวเนี่ยบอกไม่โคมไฟแล้วไงเราโดน fake news อีกแล้วไม่เป็นไรแต่ว่า phase นี้คือมันจะจบแล้วเออมันก็เดี๋ยวตีก่อแตกมาบอสก็ตายแล้วเออแล้วเราก็อ่ะ skill สอง อ่ะ skill หนึ่ง คือไอเนี่ย attack เยอะกว่าธานอนแหละแต่ว่ามันไม่สามารถดูโอได้ถ้าเราจะไม่ผิดนะ อ่า skill หนึ่งก่อแตกด้วย โอเคแล้วเราก็หนึ่ง โอ้ย มันดูดอันนั้นไปอ่ะ
I'll protect you.
มันดูด immune ไปอ่ะ เพลงมันเล้าหรือให้เราแบบดูตึงจังเลย
You outlived your usefulness.
เดี๋ยวก่อน คนอื่นอย่าตายนะทำรินตายอยู่แล้วมันสั่งตายแต่ว่าคนอื่นอย่าตายนะ โอเคคนอื่นไม่ตาย เรามีเป็นลอริน่ามาแล้วตอนนี้คือทางชีวิตของเราคาดหวังให้ลอริน่าว่าลอริน่าคนนี้เก่งแค่ไหน นะโอเคอันดับแรกตี ไม่ติด
Should we get started?
โอเค skill สามไหมบอสจะกด skill อะไรต่อบอสจะกด skill สามคือ skill นี้ skill นี้จะเปลี่ยนจากเอ่อ buff เป็น debuff แล้วก็หัก soul อืม ถ้ากดสามน่าจะดูแย่นะ quest มันให้รอดชีวิตสามคนน่ะตอนนี้ทำไปเรียวตายไปแล้วเราต้องห้ามอีกสองไอ้พวกนี้ต้องห้ามตาย ทันไหมเนี่ยเราว่าเรา skill หนึ่งวางโดเดี๋ยว
Help!
<laughs> เอ๊ะไม่ทัน เอ้ยเอ้ยไม่ตายไม่ตายโอเคไม่ตายโชคดีรอดวู้บอสตีไม่แรงโอเคเราเราผ่านเงื่อนไขแล้วก็คือตอนนี้เรามีฮีโร่รอดสามคนก็คือมีเป็นลาร์ดยังมีชีวิตอยู่ถึงแม้หน้าตาลาร์ดตอนนี้จะเป็นโคมไฟแล้วก็คามิล่าที่ไม่รู้รอดมาได้ไงเหลือเลือดตึงหนึ่งแล้วก็มีอันนี้โล่หนาเข้าช้างแล้วก็มีลอริน่าที่อันนี้ไม่นับนะตัวคอนยืมเพื่อนถือว่าตายไปแล้วโอเคแล้วก็ปิดฉากบอสได้เลย
I will
ตายแล้ว
everything!
โอเคผ่านสามดาวได้ใน take เดียวด้วยทีมของฮานอว่าบอสมันเป็นอย่างนี้แต่ปกติมันจะตายแบบเท่ๆไอ้นี่มันตายเป็นแบบผุยผงเลยโอเคไม่เป็นไรจบ โอเคเรียบร้อยแล้วกับในเรื่องอันสุดท้ายมาเดี๋ยวเราจะเหมือนกับไกด์ของ ซี โอ ก็คือทำอะไรต่อหลังจากนี้นะโอเคอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าตอนนี้ไอเนี้ยคือในเรื่องอันสุดท้ายแล้วก็คือเนี่ยในเรื่องของฮัสตี้เนี่ยคืออันสุดท้ายแล้วแล้วก็จะมีในเรื่องต่อไปจะเป็นในเรื่องของ patch Origin ที่จะมาในวันที่สิบนี้ก็คือแปลว่าอะไรยังไม่มานะยังไม่มาอีกเจ็ดวันถ้าเกิดคลิปนี้อัพเออคลิปนี้อัพวันไหนไม่รู้แต่ว่า ตั้งแต่วันนี้วันที่เจ็ดวันที่นี้วันที่สามอีกประมาณเจ็ดวันก็คือสิบก็ได้อัพเออแต่ตอนนี้ก็ทำอะไรต่อก็คือตอนนี้เราก็เล่นในเรื่อง สิบ เอส ต่อให้เสร็จนะแล้วก็จะมีเป็นเราแนะนำว่าให้ไปเล่นรากต้นแห่งรากกำเนิดให้เสร็จอ่ะอันนี้ก็คือจะมีเป็น เหมือนกับถ้าเกิดเป็น Summoner War มันคือโหมด Training ป่ะเราจำชื่อเรียกใน Summoner War ไม่ได้ละแต่มันคล้ายๆกันก็คือเราเล่นเป็น monster แล้วก็เล่นให้ผ่านด่านตาม turn ที่กำหนดแนะนำว่าให้ไปดูไกด์ตาม YouTube หรือว่าช่องเราก็ได้อัพไกด์ไปเรียบร้อยแล้วก็เล่นตามไกด์เราเลยเลยก็ได้แล้วก็เล่นให้ไปๆถ้ามีตรงไหนเปลี่ยนหรือว่าเพี้ยนหรือว่ามี eng อะไรก็ตามก็ลองเล่นหลายๆรอบดูว่ามันจะเหมือนเดิมทุกรอบไหมถ้าเหมือนเดิมหรือว่าเปลี่ยนก็อาจจะเป็นแบบเปลี่ยน mechanic เงี้ยก็ต้องลองไปดูไกด์ใหม่ว่ายังไงนะแต่ตอนนี้ก็เอาให้เสร็จพวกนี้ก่อนก็คือจะมีเป็นสองอันนะจะมีเป็นสีส้มแล้วก็จะมีเป็นสีน้ำเงินอ่ามีเป็นสองสีก็คือต้องทำแยกสองอันให้ครบเลยมันจะเป็นสองหน้าด้วยมั้งเราจะไม่ได้มันมีอะไรบ้างแต่คิดว่าน่าจะมีเป็นสองหน้าหรือเปล่าก็จะมีขั้นหนึ่งสองสามโอเค ก็เคลียร์ให้หมดเป็นระดับแล้วก็ทำทำพวกนั้นเสร็จแล้วมีอะไรต่อก็จะมีเป็นรับของฟรีจะมีเป็นหลังจากนี้ก็คือเราว่าค่อนข้างจะในเรื่องจบแล้วแหละก็คือจะมีเป็นแบบว่าจะไปทำทีมการล่าให้เสร็จก็แนะนำทำทีมไวเบิร์น one shot ให้ได้นะทีมง่ายสุดก็ทีเดแสงแล้วก็ เป็นพี่บิ๊กแล้วก็เป็นคาริซ่าแล้วก็ซีเรตอะไรประมาณนั้นเปลี่ยนพี่บิ๊กเป็นโรสหรือเปลี่ยนเป็น แองมืดได้แล้วแต่สถานการณ์แต่เราคิดว่าแองโรสจะดีกว่าพี่บิ๊กเพราะพี่บิ๊กมันจะช้ากว่าแต่พี่บิ๊กจะเสถียรกว่านะส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ชอบจะมีอะไรอีกก็มีไปหลุมอเวจีอ่าก็เล่นหลุมอเวจีได้มีฟาร์มรุนปั้นตัวคอนก็ได้หอโต๊ะมาตอนก็อย่าลืมลงด้วยอันนี้เราลืมลงเฉยๆไม่เป็นไรมากแล้วก็จะมีไปคณะเดินทางทำทีมอันนี้ให้เรียบร้อยด้วยแล้วก็หลังจากนี้ก็คือจะเลือกเอาว่าจะไปเล่น arena ไหมถ้าเล่น arena ก็ไปหาตัวละคร arena มาเริ่มไปสุ่มกาชาแสงมืดหาตัวละครมาเล่น arena ได้ละสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของ arena ถ้าไม่ค่อยสนเราแนะนำว่าไปเล่นเขาวงกตได้แต่เขาวงกตเนี่ยเดี๋ยว patch Origin มันจะเปลี่ยนโดยการเอาเข็มทิศออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็แนะนำว่าในช่วง patch เนี้ยก็เข็มทิศเอามาใช้ให้หมดไปเลยไม่ต้องไปแลกไอ้เข็มทิศแมลงแล้วเพราะเข็มทิศแมลงน่าจะใช้เป็นแต้มหมัดซื้อได้แล้วดังนั้นก็น่าจะหาง่ายขึ้นเยอะเราก็คิดว่าเอาไอ้เข็มทิศเนี่ยไปฟาร์มอะไรให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าแต่เราคิดว่ามันน่าจะแจกรางวัลซ้ำแหละสมมติว่าเป็นเซตโซนหิมะอย่างเงี้ยมันจะได้เป็นเกียร์เวลเจ็ดสิบแปดด้วยไอ้เซตเนี้ยคือต้องรีบมาหาเพราะอันเนี้ยมันเป็นเซตที่ผู้เล่นใหม่เอามาใช้ชั่วคราวได้ไม่ค่อยดีมากนะแต่ก็ดีกว่าไม่มีใช้เออแล้วเดี๋ยว patch หน้าถ้าเกิดว่ามันแจกซ้ำมันอาจจะได้เป็นสองเซตอะไรเงี้ยอาจจะดีกว่านี้ก็อันนี้เราจะชอบว่ายังไงแต่ก็ขี้เกียจเล่นก็ไม่ต้องเล่นไปแลกเข็มทิศแมลงเหมือนเดิมก็ได้เราจะชอบแล้วก็พวกดวง วี จี ก็สู้ๆเดี๋ยวเราว่าเนี่ยว่างๆเราก็จะมาเล่นดวง วี จี ให้ครบร้อยเราคิดว่าถ้าเกิดว่าผ่านฮาร์สตี้ได้เนี่ยชั้นร้อยก็ไม่ยากอะไรละนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับการการเล่นอ้อแล้วก็อย่าลืมมี guild war ด้วยนะถ้าเกิดว่าใครอยากเล่น arena ก็เล่น guild war ด้วยอย่าลืมทำทีม guild war เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำทีม guild war วันศุกร์นี้ละเอาเป็นว่าเรียบร้อยแล้วกับเนื้อเรื่องของ ไอ ดี ใหม่เราโทริเราเป็นเวลาห้าสิบกว่าวันจบบอสฮาร์ซิตี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปแล้วคนเจอกันใหม่คลิปหน้า